ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้มี พัสดุนะครับผมตีกลับนะครับผมเป็นใบสนูว่าวนะครับผมเบิ่งสภาพตอนกลับนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมานะครับผมแล้วก็จะมาใส่ไม้แกงให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับผมว่า มัน ดังดีบ่นะครับผมเขาคือบ่เอานะครับผม เป็นใบสนูแปดสิบเส้นนะครับผมเพื่อนๆทุกคน อ่ะ เป็นใบสี นี่นะครับผม สีชมพูกับสีฟ้านะครับผม สองใบนะครับผม อ่ะ ครับ ตีกลับมาจาก เอ่อศรีสะเกษครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ฟังหนึ่งใบนะครับผม ว่ามันจะดังดีไหมหรือว่าอย่างไรนะครับผม เพิ่นสั่งแบบสองใบนะครับผม ผมก็เลยจัดให้เพิ่นนะครับผมแต่ว่าเพิ่นบ่รับนะครับผมนี่นะครับผม แกะออกมาแล้วนะครับผมเป็นใบแปดสิบเส้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะเทสให้เพื่อนๆได้ฟังเลยนะครับ ใส่ขั้นนะครับผมใส่ขั้น หนึ่งเมตรสามสิบเซนนะครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ เข้าไปสั่งได้นะครับผม ในตะกร้านะครับผมเพื่อนๆทุกคน ลองฟังเสียงก่อนครับผม หลังจากที่แพ็คกล่องไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผม ที่ส่งไปส่งมาอยู่นี่แหละครับผม กับบ่ว่ากันครับผมบ่เป็นหยัง ว่าแต่สินค้าบ่เสียหายนะครับ มาเบิ่งจะดังดีบ่นะครับ เพิ่นก็ตีกลับมาเนาะ นี่นะครับ ผมก็ขึ้นสายบ่ทอกันครับผม <laughs> เครื่องนี้น่าจะสั่นกว่า แป๊บนึงเด้อ แต่งกันครับผม ขึ้นสายบ่ทอกัน นี่นะครับอ่ะได้เวลาแล้วนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวผมใส่รองเท้าก่อน เดี๋ยวผมขอหมุนกล้องนะครับผมเพื่อนๆทุกคน แป๊บนึง นี่นะครับ ฟังเสียงเบิ่งครับผมฟังเสียงเบิ่ง เจนโดเห็นบ่เห็นพอบ่ อ่ะ
น้ำอ่ะ
มันมันติดนี่ขยับกล้องให้หน่อย
โอเค
อ่ะโอเคครับผม ครับผมประมาณนี้นะครับผมบ่ทันได้ตึงนะครับผม เป็นพัสดุตีกลับนะครับผม กับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมจะ เอามาเทศให้ท่านผู้ชมได้ฟังนี่แหละครับผมเพื่อนๆทุกคน โอเคนะครับผม